เพลงของเกมผีค่ายนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์นี้หมดเลยนะครับ ก็คือค่อนข้างมันเลยออกไปทางมันไม่ได้น่ากลัวนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Poop Killer หรือก็คือนักฆ่าอุจจาระนั่นเอง เกมนี้เนี่ยเรารับบทเป็นพนักงานขายแผ่นซีดีนะครับ ก็เริ่มมาเราจะต้องสำรวจบ้านก่อนไหม ไม่ใช่บ้านสิสำรวจร้านก่อนนะครับ นี่คือ VHS Video นะครับ ร้านขายวิดีโอนั่นเอง แต่ทำไมบรรยากาศโดยรอบนี่เป็นเหมือนกับป่าเลย นี่เราร้านตั้งอยู่กลางป่าปะเนี่ย จะมีใครมาเช่าจะมาซื้อแผ่นซีดีหรือเปล่า ในที่แบบนี้นะครับ หนังผู้ใหญ่เหรอ หนังผีรอบๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไปสำรวจประตูต่างๆไหมเนี่ย เข้าได้นะครับ เป็นชั้นใต้ดิน ดูเหมือนว่าจะเป็นที่พักคนงานปะ อะไรทำนองนั้นนะครับ มีห้องน้ำให้ มีห้องครัวให้ด้วย แล้วห้องนี้คือ อ๋อ น่าจะเป็นที่ซ่อนนะครับ <laughs> มันมีให้ซ่อนทำไมเหรอ อีกแล้วนะ ชอบมีให้ซ่อนตลอดเลย มีปลาอยู่3ตัวนะครับ ไหนๆก็อยู่แค่นี้แล้ว เรามาตั้งชื่อปลาดีกว่า ปลาตัวแรกตั้งชื่อว่าปลาวิ ดูเหมือนว่าจะมีเอกสารตรงนี้นะครับ น่าจะกดคุยได้ด้วย โอเค จอห์น นี่คือหน้าที่ของนายนะ ทำตามนี้ก็ต่อเมื่อไม่มีลูกค้านะ อย่างแรกคือนำหนังผีไปใส่ในเชลฟ์นะครับ ก็คือชั้นวางนั่นแหละ แล้วก็กวาดฝุ่นที่พื้น ต่อไปก็ทิ้งขยะชั้นล่าง แล้วก็ทำความสะอาดกำแพงนะครับ พวกสเปรย์พวกอะไรพวกนี้ มันใช่หน้าที่เราจริงเหรอ เราเป็นพนักงานขายไม่ใช่เหรอ ทำไมทำตัวเหมือนกับเนี่ย รู้แล้วว่าต้องกวาดอะไร แล้วอันนี้ก็คือเนี่ย Horror Movie ที่จะต้องเอาไปเก็บนะครับ อันนี้มันโฆษณาเกมของเขานี่ ใช่ไหมเหมือนผมเคยเห็นเคยเล่นอยู่ แล้วมันใช่หน้าที่เราจริงๆเหรอที่แบบจะต้องไปกวาดพื้นเนี่ยยังเข้าใจได้นะครับ กวาดพื้นไม่มีปัญหาอะไรเข้าใจอยู่ในเซเว่นเขาก็ทำกัน แต่ว่า ทำความสะอาดตรงกำแพงเนี่ยนะ พวกสเปรย์พวกนี้เราควรจะ มีคนทำความสะอาดมาทำให้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เราได้เงินมากพอที่จะทำแบบนั้นใช่ไหมโอเค นี่ไอ้ทูลูปคนทำคนเดียวกันนะครับ ค่ายนี้นี่บอกเลยว่า เสียงเกมเสียงผีอะไรพวกนี้ดังพอสมควรเลย เราเก็บหมดแล้วอะ ต่อไปกวาดพื้นเหรอ ใช่ไหม ยังไม่มีลูกค้าเลยอะอย่างว่าพูดถึงก็มาเลย <laughs> พูดถึงก็มาเลย โอเค นี่ไงไม้กวาด กวาดรอเลยปะล่ะ เอ้าเรายังเก็บไม่ได้นะครับ พอลูกค้ามาแน่เลย อาจจะต้องรอแล้วที่นี่คืออะไร ห้องน้ำอีกอันหนึ่งแล้วเราเดินทะลุกำแพงได้ไงเนี่ย สวัสดีครับคุณลูกค้า เชิญเลือกดูได้นะครับ ว่าอยากจะดูหนังแนวอะไร หนังผู้ใหญ่ก็มีหนังผีก็มา อ๋อ เห็นยืนนิ่งนึกว่ามองหน้าหรืออะไร อย่าทำเข้าใจผิดแบบนี้สิ ใช่ไหม <laughs> ปลา3ตัวนะครับ เชิญเลือกก่อนได้นะครับ ชอบหนังแนวตลกใช่ไหม ผมแนะนำเลย หนังเรื่องนี้ครับนำแสดงโดยนาคอมนะ เขาไม่ได้มองแผ่นหนังด้วยซ้ำนี่ <laughs> เขามองขึ้นไปข้างบนอ่ะ อ๋อ เขาน่าจะเลือกได้แล้วนะครับ ผมอยู่นี่แล้วเดินชนด้วย สุดท้ายก็มาเลือกดูหนังผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับสงครามอะไรพวกนี้ใช่ไหม การผจญภัย ว่าแต่เลือกนานจังเลยอ่ะ นี่ผ่านมา5นาทีหรือยังเนี่ย <laughs> เวลานี้นะ ปิดก่อนเผื่อเขาเข้ามานะครับ มีเทปด้วยเหรอตรงเนี้ย ใส่ไม่ได้ น่าจะเป็นที่พักคนงานจริงๆแหละอันนี้ แล้วก็สต็อกของต่างๆนานา เอาเขาเดินมาแล้ว สวัสดีครับ อยากจะซื้ออะไรดีหลังจากที่หามานานคุณลูกค้า เรื่อง The Elevator โอเคครับ สวัสดีเจ้าหนุ่ม ฉันอยากจะเช่าเทปนี้หน่อย ได้ครับผม ไม่มีปัญหาเลย สวัสดีตอนเย็นครับท่าน ทั้งหมด$3ครับ เอาล่ะ เก็บเงินทอนเอาไว้นะ ไว้เจอกัน ทิปเหรอเนี่ย ขอบคุณมากครับ เขาน่าจะให้เรามา$5ไหม ไปดีมาดีนะครับ เอาเรื่องเราขายได้แล้วนะ เขาถึงขั้นขี่รถตู้มาเลยอ่ะ ขับขี่รถตู้มานะครับ แต่ลงมาคนเดียวนี่แหละ <laughs> มากลางดึกเพื่อซื้อหนัง เออดีจริงๆเลย ว่าแต่เรากวาดได้ยังอ่ะ ลูกค้าก็ไปแล้ว นี่ไงกวาดได้แล้ว รีบเลย รีบเลย สภาพร้านมันดูไม่จืดเลยนะครับ ไป เอ้า ทำไมกวาดแล้วเหมือนไฟดับ ไฟไม่ดับใช่ปะ <laughs> มันน่ากลัวจังเลย ถ้าผมเป็นลูกค้านี่ผมเข้ามาในร้านแล้วแบบ สภาพร้านเป็นแบบนี้นะ <laughs> ก็คงจะไม่ค่อยอยากเข้าสักเท่าไหร่ เพราะว่าไฟดับจริงปะเนี่ย โอเค เพราะว่ามันรกมากนะครับ ดูสกปรกมากเลย โอ้ย เดินก็ลำบากกวาดแต่ละที มันหมายความว่ายังไงเนี่ย รู้ว่าเกมผีแต่มันต้องทำให้บรรยากาศขนาดนี้เลยเหรอ เอาไม้กวาดหาย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ยังถืออยู่เลย เกมผีแน่ๆ นั่นไงลูกค้ามาอีกคนละ สวัสดีครับ เชิญจอดได้เลย เป็นรถตำรวจนะครับ ตำรวจมาที่นี่เพราะอะไรเอ่ย ไม่ได้โลกนะ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เขาอาจจะมาพูดถึงเรื่องไอ้นี่หรือเปล่า นักฆ่าอุจจาระ ตามชื่อเกมนะครับ คุณตำรวจมาเลือกดูหนังนี่เอง นึกว่าจะมาแบบนะ จับเราหรืออะไร เชิญชมได้เลยครับ มีแต่หนังเกรดดีๆทั้งนั้น เราปิดประตูได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วย แหม ชอบหนังแอคชั่นก็ไม่บอกนะครับ ผมมีหนังฉลงเพียบเลย อ้าว <laughs> หนังผจญภัยก็ได้ครับ มีพวกลอร่าคอปอะครับ สนใจหรือเปล่า น่าจะเลือกได้แล้วนะ มาเลยมา สวัสดีครับคุณลูกค้า คอมนี้มันเปิดไม่ได้อะ มาแล้ว อยากจะดูเรื่องอะไรเอ่ย อ่านไม่ออกครับ คุยเลยดีกว่า ฉันอยากจะเช่าเทปนี้ ราคามันเท่าไหร่เอ่ย มัน$5ครับ เพราะว่าเป็นหนังใหม่ อันนี้เอาเงินไปขอบคุณมาก โอเคครับ ก็ถือว่าขายดีอยู่นะ ผ่านไปไม่ถึง10นาทีเอง มีลูกค้า2คนละ โอเค เราน่าจะได้ค่าจ้างเพิ่มหน่อยนะ เนื่องจากว่าหน้าที่ที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรนะ ทิ้งขยะชั้นล่างยังเป็นหน้าที่ของเราอยู่นะครับ เราก็ทำได้ จนกว่าจะถึงไอตอนสุดท้ายอะที่ว่าจะต้องทำความสะอาดพวกรอยสเปรย์อะไรพวกนี้ ไปดีมาดีนะครับ แล้วถังขยะอยู่ไหนอะหลังร้านเหรอ นี่ไงที่ทิ้งถังขยะนะครับ โอเค มันมีกี่ถุงนะ2ถุง3ถุงเลยปะถ้างั้นน่าจะใช้เวลาสักพักนะครับ ไปรอยสเปรย์ที่เราต้องลบนะครับ ใครเขามาเขียนมาซนอะไรพวกนี้ กล้องวงจรปิดไม่มีเหรอแถวนี้ มีไฟนะครับ แต่ไฟดูเหมือนไม่ค่อยจะทำงานเลย มันไม่สว่างอะแต่พื้นมันเรืองแสงได้ ถุงนี้น่าจะเป็นถุงสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่มีตรงไหนซ่อนอยู่อีกนะ แล้วพอเราทำหน้าที่เสร็จแต่ละทีนี่รถมาตลอดเลยลูกค้า เกมมัน fix มาใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นรถเล็กนะ ไปไปไปรีบปิดประตูก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปทำความสะอาดกำแพงกันนะครับ มาได้ยังเอ่ย ไปต้อนรับลูกค้าดีกว่า อันนี้ชัยมาเซครับ ไปไหนละ <laughs> สวัสดีครับผม เชิญเลือกดูหนังได้เลยครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรยังไงอย่าลืมถามผมได้นะ ผมจะยืนรอให้บริการตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานบริการของเรา ให้ผมอุ้มไหมอ่ะ มันเดินช้าอะไรขนาดนี้ เอ้า เขาไม่เดินดูหนังเลยเหรอ อุ๊ย <laughs> เสียงอะไร ตดแตกหรือเปล่า ได้โปรด ฉันต้องการใช้ห้องน้ำนี่มันเรื่องด่วน โอเคครับ เชิญ feel free ได้เลย ตามใจชอบ ได้เลย ฉันจะรีบนะ ไปไปไปเข้ามาเลยครับ ห้องน้ำตรงนี้นะ เดินไหวใช่ไหม ก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงไม่เลือกดูหนังเลยนะครับ มาถึงแบบ <laughs> เดินตรงมาที่ อุ๊ย อีกแล้ว ไประหว่างนี้ก็รอลูกค้าคนอื่นนะครับ มีอะไรให้เช็คให้ทำ อุ๊ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย <laughs> ไปทำอย่างอื่นรอได้ไหมเนี่ย บ้าเอ้ย ไอ้อ้วนนี่จะทำลายห้องน้ำของฉัน อย่าไปด่าลูกค้าอย่างนั้นสิ ไปได้เลยไหมอ่ะ ผมไม่อยากนั่งฟังคนขี้อะดิ ใช่ไหม โอ้ย ยังอยู่ดีหรือเปล่า ยังอยู่ดีนะครับ ไปดีกว่า ผมไม่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยระหว่างรอ โอ้ ตอนโหลดเกมก็ไม่คิดว่าจะอยู่ในสภาพนี้นะครับ คือชื่อเกมอะมันก็น่าสงสัยอยู่แล้วแหละ แต่ไม่คิดว่ามันจะเอาเสียงตดเข้ามาจริงๆเนี่ยสิ <laughs> ทำไมผมถึงยังอยู่ในเกมนี้เนี่ย เลิกได้เลยวะ เริ่มมีแมลงวันนะครับ ทะลุกำแพงออกมาด้วย มันเหม็นขนาดนั้นเลยใช่ไหม เหม็นขนาดที่แมลงทะลุกำแพงได้ ซื้อหนังก่อนได้นะครับ ไหนๆก็มาแล้วจะเช่าหรือจะซื้อได้หมดเลย ขอบคุณมากเพื่อน นายช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ยินดีครับที่ไม่เต็มใจเลย ไม่ซื้ออะไรด้วย โอ้โห บ้าเอ้ย ห้องน้ำตัน แล้วเขาก็ไปเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ครั้งหน้าถ้ามาอย่าลืมเช่านะครับ ถือว่าผมช่วยชีวิตคุณเอาไว้ โอเค น่าจะทำความสะอาดกำแพงได้แล้วใช่ไหม <laughs> รู้สึกไม่ดีเลย ไป ตรงนี้เปิดได้น่าจะเป็นทางลัดนะ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ เนี่ย ลบเลยรีบลบเลย โอ้โห ลบแต่ละที ทำไมกันนะ ทำไมต้องหน้ามืดด้วย มีตรงนี้อีกนี่ไง รีบลบ มีที่ขายราเมงด้วยอะ เครื่องขายนะครับ แต่ว่าเรากดไม่ได้ ไม่เป็นไร เราหมดหรือยังอะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายนะครับ มาเช็ดเสร็จแล้ว ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ หลังจากที่เราเช็ดเสร็จเนี่ยของหายไปเลยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ลูกค้ามาอีกแล้ว ยินดีต้อนรับครับ ต้องขอโทษด้วยที่มาตั้งร้านกลางป่าแบบนี้ สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นผู้หญิงปะผู้ชายโอเค เห็นหุ่นผอมๆ คิดไปเอง มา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  เลือกซื้อได้ก่อนนะครับ อยากจะดูหนังเรื่องอะไรยังไง ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าหนังออกโรงหรือยังอย่าลืมถามผมนะ ผมยืนรอให้บริการอยู่ตรงนี้ มากดคอมพิวเตอร์ โซนแถวนั้นใช่โซนหนังผีปะ ใช่ไหม เขาน่าจะซื้อหนังผีไปดูแน่เลย ตอนกลางคืนแบบนี้ ผมแนะนำได้นะ ถ้าเกิดอยากดูหนังผี <laughs> ก็เดิน โอ้ ไม่ต้องห่วงครับ ผมรอได้ใช้เวลานานหน่อย ก็แค่15 นาทีเอง <laughs> กว่าจะเดินมาถึงเล่นแวะทุกมุมเลย มาซื้ออะไรอะ หนังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ฉันอยากจะเช่าเทปนี้ ว่าแต่กลิ่นนี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันเหม็นจังเลย $5 ครับ ขอโทษด้วยครับ พอดีว่าคุณลูกค้าเนี่ยมาใช้ห้องน้ำแล้วก็ส้วมตัน คุณลูกค้าใช่ไหมอันนี้เอาเงินไป ฝันดี โอเคครับ ลูกค้าจริงๆ ไม่ใช่ผม ทำไมถึงไม่เชื่อกันเลยนะคนสมัยนี้ เขาบอกว่า customer พร้อมกับเครื่องหมายงงนะครับ แสดงว่าเขาไม่เชื่อที่เราพูดนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ รีบไปเลยนะ ตอนนี้เราน่าจะทำหน้าที่ของเราหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือหน้าที่อะไรให้ทำแล้ว จริงด้วยครับ ไหนๆก็ว่างแล้ว เล่นคอมได้ปะเปิดคอมก็ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรบ้างเนี่ยในเกมนี้
A few minutes later.
ดวงจันทร์ใหญ่จังเลย มีดาวมีบรรยากาศรอบๆนะครับ ไม่เหมือนอยู่ในเมืองเลย น่าจะอยู่ในป่าอย่างที่ผมคิด ในที่สุดลูกค้าก็มาสักที มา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 เขาจะบ่นเรื่องกลิ่นไหมเนี่ยว่ากลิ่นมันเหม็นนะ เราไม่มีที่ทำความสะอาดหน่อยเหรอ สวัสดีครับคุณลูกค้า ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นเหม็น ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้โลกด้วย <laughs> ลูกค้าหน้าเดิมๆเลยอะใส่แว่นนะครับ คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบขับรถออกไปแล้วก็ขับกลับมานะ มาผมรอได้ครับ ลูกค้าคนที่แล้วผมยังรอตั้ง15 นาทีเลย <laughs> คนดูอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมรอนานมากจริงๆนะกว่าลูกค้าแต่ละคนจะมาเนี่ย เรียกได้ว่าเดินทั่วแล้วทั่วอีก ผมสำรวจหมดแล้วเนี่ยทุกอย่างเลยในเกมเนี้ยไม่เหลืออะไรละ มาเมื่อกี้เดินไปไหนมา หนังผีปะไม่น่าใช่ ดูเหมือนว่าจะเลือกได้แล้วใช่ไหมครับ ยังเลือกไม่ได้อีกใจโลเล อ้าวเขาเลือกเสร็จแล้ว <laughs> ไอเราก็เดินวนไปนู่นไปนี่ ขอโทษครับที่ให้รอ ทูตลูปเหรอ เป็นความคิดที่ดีนะครับ บอกเลยว่าดีมาก พระเจ้ากลิ่นเหม็นนี่มันอะไรกันน่ะ ขอโทษด้วยครับ คุณลูกค้าเขามาใช้ห้องน้ำแล้วก็ส้วมตัน ระวังแล้วกันนะ กลิ่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ Poop Killer โผล่มาก็ได้ <laughs> อะไรคือ Poop Killer เนี่ยฆาตกรอุจจาระ นักฆ่าอุจจาระเหรอผมไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเขามาก่อนเลย ฉันเคยเห็นในกระดาษเมื่อคืนน่ะเขามักจะตามหาผู้คนที่ไม่ล้างห้องน้ำเขาเป็นพวกบ้าที่มีปัญหาทางจิต นี่มันประหลาดมากเลยเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะขอให้ใครมาแก้ส้วมตันนะครับ ระวังตัวด้วยนะเพื่อนอันนี้คือเงินเก็บเงินทอนไปเลยขอบคุณมากครับท่านฝันดี แต่เกมนี้เกมดีครับ Toon Loop เป็นเกมที่มาแต่เสียงจริงผี <laughs> ต้องบอกว่าเกมค่ายนี้เป็นงี้หมดนะครับเน้นเสียงเอฟเฟกต์เน้นเสียงนู่นนี่นั่นไปดีมาดีครับขอบคุณที่ใช้บริการครั้งหน้าซื้อสัก2แผ่นไหม <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ เราน่าจะหมดหน้าที่แล้วนะตอนนี้ไป กลับสู่สภาพเดิมนะครับไม่มีอะไรทำ skip แล้ว skip อีกฝากตัวผมในอนาคตตัดต่อให้แบบเหลือ10นาทีด้วยเถอะทำไมเหมือนได้ยินเสียงอะไรตลอดเวลาเลยผมคิดไปเองหรือเปล่า ลูกค้าก็ไม่มี รอมา20นาทีแล้ว อุ๊ยอะไรอ่ะ นายไม่ยอมล้างจอน นายไม่ยอมล้างส้วมจอนฉันเอาของขวัญมาให้นายไม่ใช่ฉันนั่นลูกค้าต่างหากแล้วอยู่ๆก็มานะ <laughs> กำลังวิ่งเล่นเลย ถืออะไรอ่ะขนมปังโอ้โห slow motion ด้วย แล้วแมลงวันนี่เต็มไปหมดเลยนี่ผมดูอะไรอยู่อะเนี่ยเอ้าแล้วเราก็ไม่หลบอะนะยืนนิ่งๆรับเลยโอ้ยตายแล้ว <laughs> หน้าเขียว โอ้ ผมว่าผมต้องใส่คำเตือนแล้วอะว่าแบบห้ามกินข้าวตอนดูคลิปนี้เอาไอ้บ้านั่นปาขี้ใส่หน้าฉันโอ้ยนึกจะมาก็มานี่เกมอะไรเนี่ยพลังเกมแนวอินดี้นะครับมีลูกค้ามาแล้ว ครั้งนี้เป็นรถตู้แบบยาวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นี่เขาแค่เหม็นแต่ตอนนี้เขาน่าจะอ้วกเลยอะถ้ามาเจอหน้าเราตอนนี้ <laughs> โอ้ย แล้วคือถ้าเกิดไม่กดเข้ามาในเกมก็ไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มีเนื้อหายังไง แล้วพอมาเล่นก็เป็นแบบเนี้ย <laughs> เกมแนวอินดี้นี่มันแย่จริงๆเลย สวัสดีครับคุณลูกค้าครั้งนี้เป็นผู้หญิงนะ โอเคครับเจ๊คงไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าเกิดเจ๊เห็นสภาพของผมในตอนนี้
A few minutes later.
รอลูกค้ามาว่านานแล้วรอเขาเลือกซื้อสินค้านี่นานยิ่งกว่านี่ผมรอมากี่นาทีแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่เขาเดินเข้ามาในประตูนะครับ คือถ้าเกิดยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวผมแนะนำให้ได้นะครับเนี่ยเขาเดินมาละ <laughs> ต้องให้บ่น มาเลยผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าก่อนที่ผมโดนอะไรไปโดนขี้ใช่ไหม โอเคเดิน slow motion ทุกคนเลยอะแถวนี้เขาเป็นอะไรกันหมดเนี่ยมาครับคุณลูกค้า นั่นมันขี้อยู่บนหน้านายเหรอต้องขอโทษนะครับอุจจาระอยู่บนหน้านายเหรอ55ขำมากเลยสิอันนี้$5ทั้งหมด$5ครับคุณนาย อ๋อได้เอาไปเลย รีบไปเลยนะ รีบไปเลยนะก่อนที่ผมจะไม่ให้เจ๊กลับเนี่ย แล้วสิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนี้นะครับก็คือการรอลูกค้าเดินไปอย่างช้าๆเสียงเมื่อกี้มันคืออะไรมันเหมือนกับว่ามาจากข้างล่างเลย ข้างล่างเหรอ ข้างล่างจะมีใครอะเราก็เฝ้าอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ มันไม่น่ามีคนได้นะครับ มันคือเสียงอะไร อุ้ย เสียงเหมือนคนทุบประตูหรือเปล่า คิดไปเองห้องน้ำก็ปกติดี อุ้ย ทำไมมีเสียงตด ในเนี้ย ในนี้ก็ไม่มีอะไร เราต้องซ่อนเมื่อไหร่อะหรือไม่ต้องซ่อน มันอยู่ข้างบนแน่เลยใช่ไหม โอ้อะไรอะดำๆ <laughs> อะไรอะ โอ้ยพระเจ้าขี้เต็มไปหมดเลย อุจจาระครับขอโทษอีกทีหนึ่ง อุจจาระเต็มไปหมดเลย เรียบร้อยลูกค้าครั้งหน้านี่บอกเลย ไม่เข้าร้านแน่ๆ แล้วเมื่อกี้เขาไปไหนแล้วอะ ทำไมต้องมาป่วนอะไรแบบนี้ด้วยน่าจะเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตจริงๆนะครับ มันอิงจากเรื่องจริงวะเนี่ยถ้าเกิดอิงนี่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากรีบตามเลยเมื่อกี้เขาออกไปทางหน้าประตูนะครับอยู่ไหนแล้ววะได้ยินเสียงขำด้วยแป๊บนึงใช่ไหมเขามาหลังร้านเหรอ ทำไมเสียงเอฟเฟกต์ต้องพยายามขนาดนั้นแล้วมันมีชักโครกอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนแรกไม่เห็นจะมีเลย สวัสดีครับอุ๊ย อย่าลืมที่จะล้างห้องน้ำหลังจากที่อุจจาระไม่อย่างนั้นนักฆ่าอุจจาระจะมาหาคุณ น่ากลัวจังเลย <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดตกใจตรงไหนอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่ากินข้าวตอนดูคลิปนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับเนื่องจากว่าผมไม่รู้เนื้อหาว่ามันจะเป็นอย่างนี้เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ